ก็ไม่รู้เรื่องไง
นะ
จะถ่ายทำไมน่ะ
เอา
ไอ้คนเนี้ย
ถ่ายอะไร
ถ่ายหัวเราะสิ
ถ่ายอะไรก็ไม่รู้เขา
ถ่ายอะไรเนี่ย
ก็ถ่ายมะม่วงกันสิ
<laughs> ถ่ายมะม่วง
ถ่ายมะม่วง
มะม่วงไม่มีอยู่เนี่ย
ฮะ กูไม่ใช่ฝรั่งกูเป็นมะม่วง
<laughs>
ฮะ
สู้ๆสิ
ไอ้นั่นบอกอะไรกูเป็นกระเทย
สู้ๆสิ สู้ๆ
กูไม่ได้ฝรั่งกูเป็นกระเทย
สู้ๆยังไงอ่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เอาทำยังไงอีกอ่ะ
ฮะ เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้อีก
กูไม่ใช่ฝรั่งกูเป็นมะม่วง
ฝรั่งไม่มีมีแต่มะม่วง
เออมีมะม่วง กูเป็นมะม่วงกูไม่ใช่ฝรั่ง แล้วมึงเป็นอะไรล่ะกูเป็นกระเทย
หาเรื่องคุยกันไปก็มันไม่ใช่ฝรั่งจริงๆฝรั่งกับฝรั่งที่เกิดกินลูกเนี่ย
มันบอกมันเป็นกระเทย
ใครมันว่างั้นนะ
คิดเอา เพื่อเขาถาม
เอาไม่ได้ดูวิดีโอเหรอ
ไม่เคยดู
ได้ดูป่ะเลย
วิดีโอไม่เคยดู ฮะ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเลย
ดูก็จำไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
ไอ้ที่เมียมันโทรมาแล้ว ที่เมียมันโทรมาแล้วโทรมาขอตังค์
เนี่ย จำไม่ได้แล้ว
เอาขอ20,000ฮะ
ไม่รู้ไอ้ตรงไหนก็ไม่รู้เมียขอตังค์
เอาขอ20,000แล้วก็ขอ40,000ฮะเอา40,000
ไอ้ที่ในโทรทัศน์นะ มันต้องได้ให้40,000ไปทำมา
เอาขอ 60,000ขอ60,000อีก
ขอเพิ่มกันอีกมั้ง
เอาไป400,000แต่กูไม่ให้มันหรอก
ยืนไปยืนมาเขายังไม่มาไปเลย
กูไม่ให้มันหรอก
ไม่มีกุ้งให้มันหรอก เดินหนีไปเลยเขามาก็จะไปเจอหรือมันเดินไปแล้วหนีไปแล้ว
เดี๋ยวเอามันเดินนี่
เอาเขินไงรูปผมใหญ่เลย
ไม่มันคัน
นะ
เอาตาหัวอีก
ไม่ได้สระต้องสระพรุ่งนี้ถึงจะสระว่างั้น
อ๋อไม่ได้
คัน
ถ่ายรูปแล้วเลยเขินใหญ่เลย
ฮะ
ถ่ายด้วยถ่ายทำไมวะไง
ถ่ายทำไมอ่ะ
นะ
ถ่ายทำไม
ถ่ายแล้วจะเอา
ถ่ายคนสวย
ถ่ายแล้วเอาไปทำไงมันไม่สวยเขาก็ไม่เอากัน แกหรอก
เดี๋ยวเอาไปให้ลูกๆหลานๆดู
<laughs> นึกว่าจะไปเอาขายเอาตังค์ <laughs> ไม่มีใครเอาหรอกจะเอาไป
เหรอ
ขายก็ไม่ได้
เอาอย่าเขินดิอย่าเขินดิ
หาเรื่องมาถ่ายให้มันหมด แบตเฉย
หมดเปลืองไฟเปลืองแฟลช
ก็ถ่ายคนสวยเนาะ
แต่มันไม่สวยมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ
เวลาคนสวยอารมณ์ดีไง
เดี๋ยวเปลืองไฟ แฟด
ชุดนี้อีกแล้ว
ดูไอ้คนนั้น เมื่อกี้มันหัวเราะไอ้คนผู้ชายมันแยกเขี้ยวอยู่แล้วมันไปไหนอีกแล้วไม่รู้แวบหายไปเลย
กูไม่ใช่ฝรั่งกูเป็นมะม่วง
<laughs> เป็นมะม่วง
จำไว้นะจำไว้นะกูเป็นมะม่วง
โอ้ชุดเดียวกับวันปีนรั้วเลยนะเนี่ย ชุดเดียวกันเลยนะนี่
เออ
วันปีนรั้วยังไม่ได้ให้ตาหนุ่มดูเดี๋ยวให้ตาหนุ่มดูด้วย
ปีนรั้วที่ไหน
อ้าว อันนี้จบแล้วเนาะพอแล้วเนาะ จบแล้วเนาะ
นี่เขาใส่